สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าทานอะไรดีคะ วันนี้เนี่ยทางร้านเรามีก๋วยจั๊บด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะคุณลูกค้า
เราสนิทกันเหรอ
ไม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่ามาทำตัวตีสนิทกับฉัน ฉันไม่ชอบ ถ้าฉันอยากกินอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันสั่งเองได้
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
เอ้า จะยืนเบ้ออยู่ทำไมล่ะ ไปยกพัดลมมาให้ฉันสิ ร้อนขนาดนี้ก็จะมีทนไหว
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
ฉันเอาก๋วยจั๊บที่หนึ่ง เอาเครื่องในเยอะๆ เส้นน้อยๆอ่ะที่สำคัญไม่เอาเลือดนะ
บ่นตั้งนานสุดท้ายก็สั่งได้ ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยว ใครอนุญาตให้เธอไปฉันยังสั่งไม่เสร็จเลย
ขอโทษด้วยนะคะอ๋อหรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งเครื่องดื่มคะถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ยร้านเรามีนะ
หยุด ฉันขอให้เธอพูดแล้วเหรอมาสารแนอะไรบอกฉัน ถ้าฉันอยากกินเนี่ยเดี๋ยวฉันสั่งเองได้ โอ๊ยพนักงานอะไรเนี่ยหน้าโมโหใช่ไหมไปแล้วไปไม่สั่งอะไรละ
ค่ะ อาหารที่สั่งเนี่ยได้แล้วนะคะลูกค้า
เดี๋ยว ปรุงให้ฉันด้วย
เออฉันจะไปรู้ได้ไงคะว่าลูกค้าเนี่ยชอบรสชาติแบบไหนอะ
นี่เถียงฉันเหรอ ฉันบอกให้ปรุงก็ปรุงปรุงไปสิ ถ้าฉันอยากได้อะไรเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวฉันบอกเธอเอง
แต่ว่าทางร้านเราเนี่ยไม่มีบริการปรุงให้ลูกค้านะคะ
ทำไม แล้วเธอทำให้ฉันไม่ได้เหรอ
ทำไมมันเรื่องมากจังวะ
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย งั้นเธอก็ไปเอาน้ำให้ฉันแก้วหนึ่งแล้วกัน
คุณลูกค้าคะ นู่นค่ะ ทางร้านเราเนี่ยก็มีป้ายบอกอยู่นะคะถ้าเครื่องดื่มเนี่ยต้องบริการตัวเองค่ะ
เด็กร้านนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูจากสารรูปแล้วเนี่ย คงเป็นพนักงานสิเนาะ ไปเรียกเจ้าของร้านมาหาฉันเดี๋ยวนี้ไป
เออคือว่า
ไปสิ
ค่ะ เฮียคะ
มีอะไรแก้ม
คือว่า ลูกค้าให้ฉันมาตามเฮียไปพบค่ะ
เอ้า เรียกเฮียไปทำไมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เฮียรีบไปก่อนเถอะค่ะก่อนที่ลูกค้าคนนี้เนี่ยจะอาละวาดใหญ่กว่านี้ค่ะ
เออ ขอโทษนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม ไปเอาน้ำให้ฉันแก้วหนึ่งสิ
คุณลูกค้าก็ไปเอาเองสิครับ ร้านผมก็เขียนไว้ว่า น้ำดื่มบริการด้วยตัวเอง
นี่ ร้านอะไรเนี่ย ลูกน้องก็ซื่อบื้อ ส่วนเจ้าของก็งี่เง่า ร้านอะไรก็ไม่รู้ห่วยแตก
ผมว่าคุณมากกว่า ที่งี่เง่าอ่ะ นี่คุณ นี่มันร้านอาหารข้างทางนะครับ ต้องบริการด้วยตัวเอง ผมเนี่ยมากินที่นี่ประจำ บริการตัวเองทุกอย่าง พ่อค้าแม่ค้า เขาก็มีหน้าที่ทำแล้วก็ยกมาเสิร์ฟให้คุณแล้วอะ และไอ้ก๋วยจั๊บที่คุณสั่ง มันก็ชามละแค่50 บาทเอง ทำไม คุณจะให้เขาบริการทุกอย่างเลยเหรอ
แล้วนี่เป็นใครอ่ะ ไม่ยุ่งอะไรด้วยสารแหน่
คุณทำขนาดเนี้ย ผมไม่ยุ่งไม่ได้หรอก นี่คุณ ผมจะบอกอะไรไว้ให้นะ ถ้าคุณอยากได้บริการดีๆ ให้คุณไปทานบนห้างหรูๆ ไม่ใช่ที่นี่ ผมขอถามจริงเหอะ ในกระเป๋าคุณเนี่ยมีตังค์จริงหรือเปล่า คนสมัยเนี้ยยิ่งอวดรวยกันอยู่ด้วย
อย่ามาเสอะสอนฉันนะ พวกแกสองคนด้วยไล่มาออกไปสิ
ไม่ครับ พี่เขาพูดถูกนะครับ ตั้งแต่ผมเปิดร้านมาเนี่ย ยังไม่เคยเจอลูกค้าที่มีปัญหาเท่าคุณเลยนะครับ อ๋อ แล้วถ้าคุณอยากได้บริการที่ดีเนี่ย คุณควรจะลงทุนหน่อยนะครับ
แล้วคนที่ควรโดนไล่ออกจากร้านเนี่ยก็คือคุณมากกว่าค่ะ
ออกไปจากร้านผมได้แล้วครับแล้วก็จ่ายตังค์มาด้วย
ไอ้พวกไร้มารยาทไอ้พวกไม่มีการศึกษาไอ้คนชั้นต่ำถึงว่าเปิดได้แค่ร้านข้างทางกระจอกกระจอกแบบนี้กับคนกินร้านข้างทางอย่างแกเนี่ย
นี่คุณ ถ้าคุณสูงมากนักเนี่ย คุณจะมานั่งอยู่ที่นี่ทำไม
ฉันว่าคุณอะรีบออกจากร้านเราไปเถอะค่ะ ร้านของเราเนี่ยไม่เหมาะกับคนอย่างคุณหรอก
ไอ้พวกคนบ้า
เดี๋ยว จ่ายตังค์ผมมาก่อนครับ
ฉันไม่มี
ไม่มีอย่างที่พูดจริงด้วยว่ะ คนสมัยนี้ แต่งตัวภายนอกดูดีแต่ภายในไม่มีอะไรเลย ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
เพื่อให้คนอื่นมองว่ามีอันจะกินนะครับ กลัวอายคนอื่นเขา
แต่คนมีอ่ะเขาไม่อวดนะครับ คนอวดอ่ะมักจะไม่มี
แล้วคุณรู้ได้ยังไงคะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
โห คนจริงซะด้วย
สุดยอดไปเลยว่ะ
ยอด
เฮ้ย เฮ้ยพี่ นี่มันแบรนด์กาโม่นี่นะ โอ้
เฮ้ยกาโม่จริงๆด้วยอะเฮีย ไอ้หยา
เฮ้ย มันหลอกแดกกูอีกคนละ
อุ๊ย